สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการใช้สื่อการสอนนะคะ จัดทำโดยนางสาวอุมัยกือซง หะระตี รหัสนักศึกษา ห้า หนึ่ง อี หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ ห้า สี่ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ มาดูความหมายเทคนิคการใช้สื่อการสอนหมายถึงกลวิธีต่างๆที่ครูใช้ในการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้สิ่งใดก็ตามที่บรรจุเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนในรูปของวัสดุอุปกรณ์และเทคนิควิธีการต่างๆที่ช่วยให้กิจกรรมการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และที่สำคัญนักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ของบทเรียนค่ะ วัตถุประสงค์ของการใช้สื่อเพื่อให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนมากขึ้น เพื่อเร้าความสนใจ เพื่อให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ เพื่อการประหยัดเวลาวัสดุอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายและบุคลากรครู เพื่อให้นักเรียนจำนวนมากได้เรียนภายใต้สภาวะการที่ดีและมาตรฐานเดียวกัน ประโยชน์ที่สำคัญของสื่อการสอนต่อครู การสอนบรรลุตามจุดประสงค์ สร้างบรรยากาศที่น่าเรียน สร้างความมั่นใจให้กับตนเอง แบ่งเบาภาระการสอน นำความรู้จากนอกห้องเรียนมาเสนอในชั้นเรียนได้ง่าย มีเวลาสำหรับการซักถามและอภิปรายเพิ่มขึ้น สอนได้ถูกต้องและใช้เวลาสั้นลง จัดกิจกรรมได้หลากหลาย กระตุ้นให้คิดพัฒนาการสื่อใหม่ๆ ประโยชน์ที่สำคัญของสื่อการสอนต่อนักเรียน เรียนรู้ได้ดีขึ้น สนใจบทเรียน เกิดมโนทัศน์จากเรื่องที่เรียนได้ถูกต้องรวดเร็ว ได้เห็นสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น จดจำสิ่งที่เรียนได้ดี พัฒนาความคิด เรามาดูสื่อในยุคปัจจุบัน จะมีจะประกอบด้วยกันคือ หนึ่ง กล้องโทรทัศน์ถ่ายทอดการสอน Visualizer และ แอล ซี ดี เว็บเพื่อการศึกษา อินเทอร์เน็ต ห้องเรียนเสมือน การประชุมทางไกล Local Area Network หรือว่า แลน และดาวเทียมค่ะ สำหรับสื่อก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง สื่อตามประสบการณ์เรียนรู้ สอง สื่อตามลักษณะการใช้งาน เรามาดูประเภทที่หนึ่งก็คือสื่อตามประสบการณ์ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง นิทรรศการ ประสบการณ์ตรง ประสบการณ์รอง การศึกษานอกสถานที่ การสาธิต การแสดง โทรทัศน์ ทัศนสัญลักษณ์ วจนะสัญลักษณ์ การบันทึกเสียง ภาพยนตร์ เรามาดูสื่อลักษณะที่สองก็คือสื่อตามลักษณะการใช้งาน ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง สื่อเพื่อนำเสนอ สอง สื่อวัตถุ สาม สื่อเชิงโต้ตอบ เทคนิคการใช้สื่อมีดังนี้ หนึ่ง ใช้สื่อตามลำดับ สอง แสดงสื่อให้เห็นชัดเจน คำนึงถึงความปลอดภัย ฝึกใช้สื่อให้คล่อง การชี้สื่อควรใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการใช้สื่อ ใช้สื่อให้คุ้มค่า ใช้อุปกรณ์ประกอบการใช้สื่ออย่างเหมาะสม สำหรับการนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการใช้สื่อในการเรียนการสอนก็มีเพียงเท่านี้ขอจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ